สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในแมปตำนานอีก แมปหนึ่งนะคะ ที่คิดว่า น่าจะตำนานสุดละแบบเนี้ย ตำนานสุดแล้วล่ะ ที่คิดว่านะ ที่คิดว่าตำนานที่สุด อาจจะตำนานที่สุดเพราะว่ามันสร้างมาปี 2019 นะคะ อาจจะไม่ก็ได้ เพราะว่า แต่แบบเนี้ยผมเคยเล่นเมื่อครั้งหนึ่งนะคะ ก็เมื่อตอนป.3 ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ป.5 นะคะ ก็เมื่อ 2 ปีที่แล้วเนาะ ก็ เลยกลับมาเล่นอีกรอบนึงนะคะ นี่ผลปรากฏว่าก็คือ ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายนะคะ เดี๋ยวอาจจะไปดู หน้าเขานะคะว่า หน้าโปรไฟล์ของเขาว่าเขาผลิตแมปอื่นมาอีกไหมนะ เพราะว่าแบบนี้ก็คือเก่ามากแต่ว่าคนยังเล่นเยอะอยู่ แล้วแบบนี้ แล้วด่านนี้ก็คือแบบโอ้โห เจฟเดอะคิลเลอร์แน่ๆ ผมว่า ยังไงมันก็ใช่อ่ะ เพราะว่า มันคุ้นหน้าคุ้นตามาก แบบไอ้บ้านต้นไม้เนี่ย เป็นแบบที่คุ้นหูคุ้นตาจริงๆนะ โอ้โห หลบจากเจฟเดอะคิลเลอร์ ด้านบน นะ ว้าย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 เฮ้ย อะไรอ่ะ อันด้านล่างมันคืออะไรอะทุกคนนั่นน่ะ ด้านล่างอะมันคืออะไร ไม่รู้แฮะ แต่ขึ้นมาด้านบนแล้ว โอเค โอเค กลับมาในลิฟต์ได้สักทีนะ ตอนนี้เรามีเหรียญอยู่ 900 นะคะ มาก็ โอ้โห เพื่อนก็คือวุ่นวายมากแล้วเสียงฟ้าผ่า ฟ้าผ่าในเกมนะคะ จริงๆไม่มีเสียงหรอกมั้ง น่าจะไม่มีเสียงแหละ ฟ้าผ่าเนี่ย ไม่มีเสียงฟ้าผ่านะคะ เดาเอง <laughs> การเดาเป็นสิ่งที่ดี นะคะ แต่ว่า วันสอบห้ามลอกเลียนแบบนะ ขึ้นเลยว่าห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดการเดาเนี่ย ในวันทำข้อสอบนะ ห้ามลอกเลียนแบบขาดนะ ในวันทำข้อสอบ ซึ่งผมก็ไม่ได้เดานะคะ ก็เล่นไปเรื่อยๆเนาะ ภารกิจก็คือห้ามตายเกิน3ครั้งนะคะภารกิจในครั้งนี้นะโอ้โห คือมันก็ค่อนข้างที่จะยากนะคะแต่สำหรับแมปในตำนานเนี่ยทำได้หมด เลยเพราะว่าเคยเล่นมาแล้ว แมปพวกนี้เคยเล่นมาแล้วนี่เพื่อนตายเพราะอันนี้โอเคครับผมตายไปแล้วรอบหนึ่งนะทำไมตัวเองต้องตั้งใจให้ตัวเองตายมันคือตัวอะไรครับทุกคน คือแบบมือมันยาวๆขายาวๆ โอ้ยพวกนี้ ทำไมใช้ Robux หมดเลยอ่ะ เนี่ยใช้ Robux หมดเลย ทำไมอ่ะ ปกติมันไม่ได้ใช้ Robux หมดเลยนะ ปกติมันไม่ได้ใช้อ๋อ มันต้องซื้อด้านบนปะโถ โอ้ย ก็ไปหาด้านล่างอยู่ มาซื้ออันนี้อันนี้ อันนี้ แล้วก็นี้ ซื้อทำไมเยอะแยะเนี่ย ซื้ออันนี้ไปด้วยดีไหม speed potion น่ะ ซื้อไปด้วยละกัน เผื่อ เอาเผื่อไว้ก่อน โอ้โหมี it ด้วยเหรอ มี it ด้วยนะเนี่ยเพิ่งเห็น โอ้โหมีเจฟเดอะคิลเลอร์มีอื่นๆมีพิกกี้ด้วยนะคะ อะไรเนี่ยด่านอะไรเนี่ย โซนิกเหรอ โซนิกหรือเปล่า เอ้ยอะไรอะทำไม ตัวมันดำแบบเนี้ย เฮ้ย มันดูไม่ปลอดภัยเลยนะ มันดูไม่ปลอดภัยเลยนะทุกคน ทุกคนบอกว่าไม่ปลอดภัยละโอ้โหเพื่อนตายอย่างนี้โซนิกโซนิกทำไมเป็นคนแบบนี้ โซนิก โซนิกนี่ใส่เสียมากโซนิกโซนิกในร่างจริงมันต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่หรอแบบเนี้ย แล้วก็แบบเนี้ย แต่มันไม่น่าใช่ร่างนี้นะ โซนิกมันควรจะเป็นแบบนี้ ดีดนิ้ว ไม่ควรจะเป็นแบบนี้ด้วยซ้ำอ่ะ โอ้โห มันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นเลย มันไม่ใช่โซนิกที่เรารู้จัก นะทุกคนนะมันไม่ใช่โซนิกที่เรารู้จักเลย ด่านต่อไปก็เราก็จะไปลุยกันใน map โซนิกอย่างเช่นเคยนะคะมา โอ้โห จากโซนิก ธรรมดาที่เป็นแบบ ที่เราคุ้นเคยนะคะกลายเป็นโซนิกที่เป็นร่างแบบ ร่างอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่ก็อยากโดนไล่นะเอาตามตรงอยากโดนไล่มาก แต่ speed coil อย่างเดียวก็ไม่น่าพอนะ อาจจะต้องใช้ อย่างอื่นไปด้วย ถ้าตายก็คือแบบของน่าจะหายหมดเลยนะ ของน่าจะหายหมดเลยถ้าตายเนี่ย ถ้าตายของหายแน่ๆ โอ้โห แดงอย่างนี้ ฟ้าสีไม่น่าไว้ใจ โซนิก เอ้า โซนิก ทำไมอยู่ตรงนั้นน่ะ โซนิก เอา สองรอบแล้วนะ สองรอบแล้วนะ มา เดี๋ยวรอบที่สาม รอบที่สาม โอ้โห ไม่รู้ว่าคนตัดต่อจะเหนื่อยไหมนะ เพราะว่า โอ้โห จะให้ทำคลิปยาวก็ไม่ได้นะ สงสารคนตัดต่อ สงสารคนตัดต่อบ้าง นะ โอ้โห มาซื้ออันนี้เลย ถ้าไม่เหรียญติดลบอ่ะ เอ้า ตอนนี้เหรียญติดลบ8อะไรอ่ะ มันคืออะไร คือผมงงมันคืออะไรอ่ะ ทำไมเหรียญติดลบอ่ะ แต่ที่รู้ๆก็คือกลับมาแมปเดิมอ่ะ แมปเดิม แมปเดิม แล้วทำไมมันมืดลงอ่ะ เอาอะไร เอ้า มาอยู่ในลิฟต์ได้ไงอ่ะ มาอยู่ในลิฟต์เมื่อไหร่อ่ะ อยู่ในลิฟต์เมื่อไหร่น่ะ ฮะ อยู่ในลิฟต์เมื่อไหร่ มาอยู่ในลิฟต์เมื่อไหร่น่ะ งงมากเลย มาอยู่ในลิฟต์ตอนไหน รู้สึกว่าเมื่อกี้เราจะเห็นยายแกนนี่นะคะ ยายแกนนี่ ใช่ไหม รู้สึกว่าจะเห็นคุณยายแกรนนี่ แต่ว่าคุณยายแกรนนี่ไม่ไล่ฆ่าเรา ซึ่งผมก็ไม่ได้โฟกัสกับคุณยายแกรนนี่ไปเลย อ่าฮะ เปิดประตูสิ เปิดประตู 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 เปิดประตูสิ เปิด ดีมาก อ่าฮะ ลงไปดูนะ เราควรลงไปเหรอ เราควรลงไปเหรอ อ่ะ ลงไปเลยแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย ในท่อน้ำ มีเชฟเดอะคิลเลอร์เหรอ เฮ้ย เฮ้ย รู้แล้ว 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 it ไง it it ไง แดดที่มี it ถ้าใครไม่รู้จักนะคะ ขึ้นภาพให้ดูหน่อย ขึ้นภาพให้ดู แบบนี้น่ะ มันจะเป็นตัวตลก ที่ชอบไล่ฆ่าคนนะคะ ตัวตลกแล้วก็มีลูกโป่งแดง รู้สึกว่ามันกำลังไล่ฆ่าเพื่อนผม <gasps> อิดทำไมอิดทำอย่างนี้ อิด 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 อิดมันจะฆ่าผมไหมตอนนี้คือระแวง ตอนนี้ก็คือระแวงไปหมดแล้วอะเพื่อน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 โดนอิดไล่ค่ะโอเค โอเค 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 ทุกคน โอเค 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 แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าคนตัดต่อคือใครตัวเองนะคะ ตอนนี้กำลังตัดต่ออยู่ ซึ่งใช้ เสียงตัวเองในการอัด เพราะว่า ไมค์ยังใช้ไม่ได้ เฮ้ย เตอเตอเตอ รู้สึกว่าเสียงพัดลมมันจะเข้าไปอ่ะ เหมือนเสียงพัดลมมันจะเข้าไปตลอดเลยเนี่ย โอ้โห นะคะทุกคนก็ คือไม่สามัคคีกันเลยอ่ะ คือแต่ละคนคือไม่สามัคคีกันเลยอ่ะ ทุกคนช่วยแบบสามัคคีกันหน่อยได้ไหม ช่วยเป็นเพื่อนมิตรที่ดีกันหน่อยได้ไหมแต่ไม่ใช่อย่างนี้อ่ะ เพื่อนเข้าใจอะไรผิด เพื่อนไม่เอาอย่างนี้ มันไม่ได้ ตายแล้วมันไม่ได้เพื่อนอย่างเงี้ย มันไม่ดี โอ้ย โอ้โห เอาใหม่เลย งงไปหมดแล้ว กินอะไรดี กินอะไรดี กินปลาทอดกรอบ ปลาทอดกรอบ แล้วก็ปลาทูนึ่ง ปลาทูย่าง ปลาทูว่าง ปลาทูเว้ง ปลาทูเว่ง ปลาทูโว่ง ปลาทูวิ่ง ปลาทูว่าง ปลาทูว่างฮะ คืออะไรอะ อะไรคือปลาทูว่าง ใครรู้บอกด้วยนะคะ ปลาทูว่าง ปลาทูที่ไม่มีจานเหรอ หรือว่าปลาทูที่เอาปลาทูออกไป อย่างนี้หรือเปล่า น่าจะนะ น่าจะเป็นแบบจานเปล่า แต่ตอนนี้สัตว์ประหลาดมันอยู่ไหน โอเค โอเค โอเคนะคะ เราแค่ โอเค วิ่ง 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 มันอยู่ไหน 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 ทุกคน มันอยู่ไหน ไปแล้วเหรอ เหมือนจะไปแล้วนะ หรือเปล่า มันอยู่ไหนอะ ไหนอ๋ออยู่นู่นเนาะ โอเค โอ้ย รอดตายไป รอดตายไปสักที โอ้ย ดีนะที่เราไม่ตายก่อน โอ้ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยมาก ตอนนี้หายใจแบบรัวมากนะ เพราะว่าแบบ ทำไมมันต้องกลับมาแมปเดิมอะ ทุกคน ทำไมต้องกลับมาแมปเดิมด้วยอะ โอ้โห โอ้โหลุงนี้เดาเลือกแมปดีกว่า เดาอะไรก็ได้แต่อย่าเดาข้อสอบนะคะ แต่อย่าเดาข้อสอบนะ ขึ้นไว้เลยว่าห้ามลอกเลียนแบบนะ ห้ามลอกเลียนแบบ ซึ่งผมก็ไม่ได้ทำนะคะ แต่ว่า ห้ามทำนะ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะ ห้ามทำนะ ซึ่งช่วงนี้ก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะ ก็อาจจะได้เห็นคลิปของผมค่อนข้างน้อยลง เพราะว่าต้องอ่านหนังโอเค เพราะว่าต้องอ่านหนังสือนะคะ เอ้ย แต่ก็ตายละ ทุกคนเปิดเทอมวันที่เท่าไหร่กันเอ่ย ทุกคนเปิดเทอมวันที่เท่าไหร่กันนะ ผมเปิดเทอมวันที่ 14 นะครับ โรงเรียนดาราสมุทรภูเก็ตนะ แล้วทุกคนล่ะอยู่โรงเรียนอะไรกัน พิมพ์คอมเมนต์มาด้วยนะ มาฮึบโอเค ตอนนี้ก็มาเลือกซื้อนะ ท้ายคลิปนะครับ เลือกซื้อท้ายคลิปเนาะ โอ้โห มี it ด้วย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ซึ่งตอนนี้เราก็จะมาเลือกซื้ออันนี้ได้ไหม เลือกซื้อได้ ของที่แพงที่สุด โอ้โห มันช่วยอะไรอ่ะ ช่วย อ๋อ ช่วยสร้าง barrier ให้เรา อ๋อ มันมี cooldown ของมันใช่ไหม มันมี cooldown ของมันอยู่ โอ้โห โอ้ย สุดยอดไปเลย สุดยอด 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 บ๊ายบาย